สุขภาพไม่ค่อยดีครับ ถ้าเอสนอนน้อยเอสจะเป็นวันนั้นไปอุดรไงแล้วไม่ไม่ได้นอนเลยเลิกลิเกอะแล้วก็กลับมาเล่นลิเกต่อโหไม่ไม่ไหว
อ๋อ ไม่ไหว
คิดว่าร่างกายไหวแต่ว่าลืมไปว่าอายุเยอะ
ทำเอาหลายคนเป็นห่วงหนักเมื่อเอส ปราชญา ฉลองคริสต์มาสด้วยการเข้าโรงพยาบาล หลังมีอาการป่วยหนักไข้ขึ้นสูง โดยคุณหมอวินิจฉัยว่าเอสมีภาวะเกลือแร่ในเลือดต่ำ และแพ้ภูมิตัวเองทำให้ต้องพักจากงานและรักษาตัวนานหลายวัน และล่าสุดหลังจากที่แอดมิทอยู่ในโรงพยาบาลนานหลายวัน พระเอกลิเกหนุ่มของเราก็กลับมาเล่นลิเกเป็นวันแรกในคืนข้ามปี งานนี้เดี๋ยวเราไปอัปเดตอาการป่วยของเจ้าตัวกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
ไงบ้างคะสุขภาพ
สุขภาพไม่ค่อยดีครับ
ค่ะโหค่ะ เข้าโรงพยาบาลยาวเลย
ที่เข้าทีก็เข้านานโรโรงโรงพยาบาล ถ้าเอสนอนน้อยเอสจะเป็นอืมโรค
ที่ผ่านมานอนน้อย
วันนั้นไง
หลายงานต่อกัน
วันนั้นไปอุดรไงแล้วไม่ไม่ได้นอนเลยเลิกลิเกอะแล้วก็กลับมาเล่นลิเกต่อโหไม่ไม่ไหว
อ๋อ ไม่ไหว
คิดว่าร่างกายไหวแต่ว่าลืมไปว่าอายุเยอะ
แต่กลับมารอบนี้คือดูสดใสแล้วนะ ไปได้น้ำเกลือมาเยอะเหรอ
สามไว้แต่เวทนอนอย่างเดียวเลยไง
อ๋อ ได้ได้พักผ่อน
แล้วไม่ได้แต่งหน้าด้วย ไม่แต่งหน้านอนอย่างเดียวหน้ามันก็สิวมันก็ไม่ขึ้นแต่จะมีขึ้นอันหนึงสงสัยมัน
เออ หน้าเนียน
มันน่าจะตกใจแบบว่าอยากมาเล่นลิเกมาเล่นด้วย
แล้วเป็นไงวันนี้กลับมาเล่นลิเกครั้งแรกหลังจากที่ห่างหายไปนาน
ก็ถ้าสังเกตดีๆร้องก่อนแรกก็จะร้องไม่ถูก เพราะว่าไม่ได้ร้องนาน
ไม่ลองนานแต่ว่าโอ้โหแฟนๆเขามารอต้อนรับวันนี้เยอะมากเลยนะ
ดีใจนะ
เรียกว่าแบกพวงมาลัยได้ไหม
มาจากเพชรบุรีก็มี มาหลายที่หลายที่
เห็นเหมือนเดินแทบล้มมาพวงมาลัยกองขนาดนั้นนะ
อุ้ยพวงมาลัยเยอะนะ
เยอะมาก
ดีใจเลย
หูล้อมคือล้อมตัวเลยนะ ไม่ใช่แค่ติดตรงนี้
แต่
เออ
แต่ว่าเราไม่ได้เล่นหลายวันแล้วแหละเขาก็คงจะเหมือนเขาเขาเขาอยากให้อืม
อืม เอามาให้กำลังใจเปล่าเออมาให้กำลังใจ
โหน่ารักมากด้อมแล้วก็บ้านเขียวแล้วก็
อืม
คนที่แบบมามาส่วนตัวอะไรเงี้ย
อืมวันนี้แฟนแฟนเอ็ดเยอะมาก
ดีดี
เห็นในไลน์ก็ใจข่าวเต็มไปหมดเลย เห็น
ดีใจแหละ อืมดีใจเอ๊ะก็อยากเล่นลิเกแค่นั้นเอง
อืม มันก็เนาะคนเป็นพระเอกลิเกอะเนาะ
อืม
ก็ไม่ได้เกี่ยวนางเอกมันก็ตั้งนานอะเนาะ
ใช่วันนี้ก็ไม่ได้เที่ยววันนี้ปั้มอย่างเดียว
ไม่วันนี้นางเอกเป็นบาสไง
อ๋อใช่
อ่าอวยพรปีใหม่ให้แฟนหน่อย
เอสขอให้อ่าทางเพจอีจันเนาะขอให้เป็นเพจที่ดีอยู่คู่ประเทศไทยไปยาวๆเลย แล้วขอให้แฟนคลับในเพจเนี้ยทุกๆคนที่ติดตามเนี่ย ขอให้รวยทุกคนนะครับ ขอให้ติดตามข่าวสารดีๆนะจากช่องอีจันแล้วก็รวยตลอดปีแล้วก็มั่งมีตลอดไป
อืม
แล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามเลยเห็นคลิปนี้ก็มาติดตามแล้วกันนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
คิดซะว่าฟาดเคราะห์ส่งท้ายปีก็แล้วกันนะคะหนุ่มเอส อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ในปี 2024 และเริ่มปีใหม่ 2025 ไปด้วยกันแบบปังๆเลยนะคะทุกคน